ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Show Me The Money Thailand Battle 1 on 1 Rematch และสำหรับคู่ Rapper ของเราในวันนี้นะครับผมเป็นอีกคู่หนึ่งที่เรารอคอยกันมากๆ เพราะว่าในการแข่งขันจริงในครั้งที่แล้วเนี่ยถึงกับเสียน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับ แต่เป็นน้ำตาของผู้ชนะนี่วันนี้เรามาติดตามกันนะครับว่าสถานการณ์ในการ rematch ในครั้งนี้จะเป็นยังไง ระหว่าง ICEMAIDEN และ APD
อภิเดชแค่ชื่อก็โคตร swag ยาทรงจนแต่โดนใจตั้งแต่เด็กยันชรา สาวเห็นยังกรี๊ดอยากได้เบอร์โทรเลยกริ๊งกริ๊ง
ค่ะก็ ICEMAIDEN นะคะ อุ้ยค่ะ
เท่มาตั้งแต่เกิดกันมาเพื่อเทความหล่อเขาแบบระดับประเทศแค่ยืนหายใจก็ยังเท่หุ่นอาจจะ
ก็รอบที่แล้วก็หลุด เพราะว่าหลุดจริงๆแบบไม่ได้แกล้งนะ เพราะว่ามันมีกระแสที่แบบคนคิดว่าเราแกล้งหลุดเพื่อให้น้องได้ไปต่ออันนั้นก็รู้สึกแบบ feel แย่มาก เพราะว่าเราซ้อมกันด้วยกันหนักมาก แต่วันนั้นเนื่องจากรอนานแล้วก็แบบหิวข้าวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบสมาธิก็หลุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึก fail ก็วันนั้นถ้าไม่หลุดนะคะ โอกาสชนะก็อาจจะมี แต่ว่าน้องก็อาจจะมีโอกาสชนะเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าเราซ้อมมาด้วยกันด้วยมาตรฐานที่มันค่อนข้างเท่ากัน
ผมอยากฟังพี่อุ้ยแรปท่อนที่พี่อุ้ยหลุดไปอะครับ
สาวเห็นยังกรี๊ดอยากได้เบอร์โทรเลยกริ๊งกริ๊งอยากจะชวนออกไป drink ดื่มสักกรึบกรึบอ่ะอย่าเสพติดไม่ยุ่งไม่ชอบส่งสิงกับ police ตำรวจทักผิดประจำที่ขอบตะคำเพราะเขาแค่ no sleep ถึงเขาเป็นโอตาคุแต่ไม่เจ้าชู้สักกันนี้ชอบชวนสาวดู Netflix พาไปดูปิกาจู
โคตรเสียดายเลยครับ
ใช่
ถ้าได้ rematch กันอีกครั้งอะนะคะ ก็อยากจะทำเกี่ยวกับพวก represent อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ old school เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เริ่มต้นมาจาก old school น้องก็เริ่มแรปมาจาก old school เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยอยากจะลองทำเป็น old school แบบ represent อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านผู้ชายก็ร่ำรวยและมีรถขับเขาอยากชวนพี่ขยับถ้าถนัดจัดบนฟอร์มมีคนรอจะสายจูงพัน คอพี่สวยจังพันพะแหละคอกี้หวยให้ตังเข้าฝันเลขคู่อะมีเพศผู้เอิมรอ
ครับผมชื่อปอนครับอภิเดช AK ก็อภิเดชครับผมเกิดเหตุก็ตามที่เห็นกันคือพี่ไอไม่ได้หลุดตอนนั้นเราช็อกเลยเราช็อกมากเราแบบเฮ้ย
ความสามารถก็ไม่ธรรมดา แต่ถ้าเกิดจะมีคนตั้งคำถามว่าคุณชนะเพราะเขาพลาด คุณจะตอบยังไงครับ
ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันครับ คือเราแค่อยากโฟกัสโชว์นี้มันสนุก ครับ แค่นั้น
สิ่งที่เราคิดคือเราแค่อยากให้ตอนนั้นมันสนุกให้มันออกมาตามที่เราคิดเฉยๆแต่พอมันเป็นแบบนี้แล้วไม่เป็นไรการผิดพลาดบนเวทีเกิดขึ้นได้เสมอ ครับมันการผิดพลาดมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่ง มันเป็นแค่เรื่องของความผิดพลาด ครับผมที่เราผ่านเข้ามาได้เพราะว่า ICEMAIDEN หลุดใช่ไหมครับผมก็คงต้องปล่อยให้เขาคิดกันไปครับเราคงบอกอะไรเขาไม่ได้ แล้วที่ทำได้ก็คือทำตัวเองให้ดีขึ้น ถ้า rematch กันแล้วพี่ไอซ์ไม่หลุด ผมคิดว่าผมชนะเพราะว่า เรารู้สึกเราลูกเล่นมากกว่าเขา
ดีเจมิสไซ drop the beat.
Yeah,
Huh.
ICEMAIDEN, yeah. Still remain the same name.
Yup.
Yeah. ยังคงวิ่งเหมือนกับม้าที่โคตรฝีเท้าเท่ากันแบบคลิปคล็อกจังหวะกูแม่นยำเหมือนน้ำที่หยดแบบ drip drop เอ้ยเพราะว่ากูไม่คิด
Drip drop.
stop ยังคงเขียนเพลงถึงแม้บางทีมึงเห็นกูอยู่ใน TikTok ดีกว่าพวกที่เอาแต่นั่งนิ่ง มึงไม่มีประโยชน์คนถูกกำจัดและก็ฟลัดทิ้ง วางไม่ไป10 ปีแต่นาฬิกากูยังคง ticking like beginning ให้ AKA กู make เป็น history like a first day feel like I'm going back to yesterday yeah. เคยอยู่ในยุคที่วัด Rapper กันจาก skill ทำไมตอนนี้คนกลับวัดกันว่าใครดังกว่าจากยอดวิว Yeah, I'm a rapping every day try to be the legend ให้พวกที่แม่งเคยดูถูกรู้ว่ากูกับมึงมันอยู่กันคนละ level and gonna time to tell พวกกูจะ make it real กูไม่จำเป็นต้องสาธยาย no time to break it down.
Huh.
เอ้ย
What up? What up? Huh.
Apidet, yeah.
Yo. Flashback ตอนอายุ 17 แต่แรปไม่ใช่อดิเรกแกร็กกูไม่ปฏิเสธ อยากต้องการไม่ตัดกิเลสมีข้อความมาเบรกให้หยุด จะถึงสุขเป็นงานให้เสร็จ อภิเดชไม่ใช่พวกอู้กูสู้ควบคู่ไปงานพิเศษ อย่าวิกันลองนอนคิดไตรตองจะเลือกมองทองหรือกองเสลดในตอนก็ on stage มันไม่มีทางที่ปอนจะเบรกโอกาสเข้ามาต้องลองไม่ใช่เด็กขายยาที่ก็มาท่องก่อนมีทุกสายตาที่ก็มาจ้องมองแต่ไม่ได้ก้นบอลไว้เพื่อขอพรวิเศษ Yo, shout out to Big Bass, who is the biggest QM ยับ
Big bass, big case,
New Gen ซัดเป็น Big Wave ไม่คงรูปแกเป็นชิ้นเละ
big web,
Thank God all around me กูมีเพื่อนแท้เป็น gift set
get set.
คิดดิ อภิเดชกลับมาคืนสนามกูกลางปีกสยายในประเทศสยามแปรโยเฮดพร้อมสหายส่งมึงคืนกระสุน บุญหรือวาสนาสุดท้ายก็ส่งมันกลับคืนที่หลุมเว้ย
สำหรับคู่นี้นะครับผมอยากจะรู้ความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วเสียน้ำตากันเลยทีเดียว วันนี้เป็นไงครับ APD
วันนี้ครับผมค่อนข้างพอใจมากกับการที่ได้กลับมาเจอกันในครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าเราได้พิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น ครับผม
เย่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  แล้วคุณล่ะครับไอซ์ไมเดน
ค่ะ รู้สึกได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองกันออกมาเต็มที่ค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคนเขาก็อาจจะคิดว่าเราอ่อนให้น้องเพราะอยากให้น้องไปต่อแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปต่อเองเพราะเราหลุดเองจริงๆ
หลุดจริง
ไม่แกล้ง ใช่วันนี้ก็เลยได้
แล้ววันนี้เป็นยังไงครับสำหรับ rematch
rematch วันนี้ก็สนุกค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณทาง Show Me The Money Thailand ที่ทำ rematch นี้ขึ้นมาทำให้เราได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งสนุกมากค่ะ
เย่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 แล้ว Rapper ของเรานะครับผมก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้อยากรู้เหลือเกินว่า PD ทั้งประเทศรู้สึกยังไงกับ rematch ครั้งนี้นะครับผมคอมเมนต์ความรู้สึกของคุณมาและอย่าลืมแฮชแท็กให้กับ Rapper ในดวงใจ Show Me The Money Thailand Rematch.
ก็อภิเดชไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้แล้วพี่ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆทางที่น้องทำนะคะก็ไม่ต้องเครียดละเรามาโชว์กันดีกว่า